สวัสดีค่ะ ดิฉัน Nurse กล้วย อุษณีย์ รัตนชัย Lady Nurse ประจำแผนกตาโรงพยาบาล Samitivej สุขุมวิทค่ะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าเบาหวานมีผลทำให้ดวงตาของคุณสูญเสียการมองเห็นด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ Nurse กล้วยมีความยินดีที่จะแนะนำทุกท่านให้รู้จักกับนายแพทย์ชเนศ สุวรรณมณีนะคะจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านจอประสาทตาค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ชเนศ อาจารย์คะจริงหรือเปล่าคะที่เขาบอกว่าโรคเบาหวานเนี่ยมีผลต่อจอประสาทตาหรือว่าดวงตาของคนเราอะค่ะ
ครับก็ต้องตอบว่าจริงนะครับแต่ต้องขอเน้นว่าคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเบาหวานขึ้นตาถ้าคุณควบคุมระดับน้ำตาลของคุณได้ดีนะครับภาวะเบาหวานขึ้นตาก็จะไม่เกิดขึ้น
ค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าโรคเบาหวานเนี่ยมันทำยังไงถึงทำให้เกิด ผลกับดวงตาเราได้ อาจารย์อธิบายนิดนึงได้ไหมคะว่าโรคเบาหวานเนี่ยมันส่งผลยังไงต่อกับดวงตาของเราถึงทำให้เกิดอันตรายได้อะค่ะ
ครับยินดีครับ ก็งั้นขอเข้าเรื่องเลยนะครับก็คำว่าเบาหวานขึ้นตาเนี่ย ก็คือว่าก่อนอื่นต้องขออธิบายภาวะเบาหวานก่อนนะครับคือการที่ระดับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยสูงถ้าเกิดระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกิน100มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเนี่ยนะครับถือว่าเป็นภาวะในเลือดที่น้ำตาล สูงแล้วก็ เรียกว่าเบาหวานนะครับเพราะฉะนั้นการที่คนเรามีน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยภาวะนี้เนี่ยขอบอกว่าสามารถเกิดได้ทุกระดับนะฮะในคนไข้ทุกอายุนะฮะตั้งแต่ลูกคุณกล้วยถ้าคุณกล้วยมีลูกนะฮะเด็กๆขวบ2ขวบ
อ๋อค่ะอาจารย์ ค่ะ
จนถึงรุ่นคุณกล้วยเองนะฮะหรือรุ่นหมอหรือคนแก่ 80-90 ก็สามารถเป็นเบาหวานได้นะครับ
อืม
แล้วก็เบาหวานเนี่ยก็แบ่งเป็นง่ายๆเป็น2แบบนะครับ
ค่ะ
แบบอันที่1ว่าขึ้นกับฮอร์โมนอินซูลินนะฮะ
ค่ะ
และก็อันที่2ไม่ขึ้นกับฮอร์โมนอินซูลิน นะครับคราวนี้ทำไมเราต้องแบ่งอย่างนั้น เพราะว่า การที่เบาหวานจะขึ้นตาเนี่ย แบบที่1จะเป็นได้ง่ายกว่าแบบที่2นะครับ
อืม
แบบที่1ที่ขึ้นกับฮอร์โมนอินซูลินก็จะเกิดกับส่วนใหญ่เกิดกับในเด็ก นะครับในเด็กโดยเฉพาะอายุต่ำกว่า
อืม
25 ปีนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นทั้ง2แบบถ้าเกิดว่าน้ำตาลในเลือดสูงเกิน100นานๆนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
โดยที่ไม่ได้ควบคุม ก็จะทำให้มีภาวะอาการเบาหวานขึ้นตานะครับ
ค่ะ
คราวนี้จะอธิบายคุณกล้วย เอาย่อๆแล้วกันว่า มันน้ำตาลในเลือดสูงแล้วมันเกี่ยวยังไงมันขึ้นตายังไงนะครับ ก็จะขอให้คุณกล้วยลองนึกถึง ตัวจอประสาทตาในลูกตาเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรามีจอประสาทตานะครับคิดว่าลูกตาเราเนี่ยเหมือนกล้องถ่ายรูปนะครับ
ค่ะ
ด้านหน้าเราก็จะมีกระจกตาเราจะมีเลนส์รวมแสงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านหลังเราก็จะเป็นฟิล์มนะฮะตัวฟิล์มนั้นนะก็คือเหมือนจอประสาทตานะฮะ
อืม
คือถ้าเกิดภาพที่ผ่านกระจกตาผ่านเลนส์ตามันต้องมาตกที่ฟิล์มที่จอประสาทตาถึงจะเห็นภาพชัด นะครับคราวนี้ ในจอประสาทตาเนี่ยมันก็จะมีเส้นเลือดมาเลี้ยงนะฮะมีเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงเหมือนอวัยวะทุกแห่งนะครับเหมือนในไตในตับในหัวใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้า Nurse กล้วยเป็นเบาหวาน Nurse กล้วย น้ำตาลสูงก็สมมติ200 นะครับเป็นเวลานานนานแล้วไม่รักษา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเอาง่ายๆว่าถ้าเกิด Nurse กล้วยเป็น pastry chef ทำขนมหวานเนี่ย
ค่ะ
ถ้า Nurse กล้วยยิ่งทำหวานขึ้นมาเนี่ย ขนมหวานมันยิ่งกรอบไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะยิ่งใส่หวานก็ยิ่งจะกรอบเหมือนทำกรอบเค็ม ทำพวกคุกกี้กรอบๆนะฮะคราวนี้ เบาหวานก็เหมือนกันถ้า Nurse กล้วยเป็นเบาหวานน้ำตาลสูงมากเลยในหลอดเลือดเป็นเวลานาน
ค่ะ
หลอดเลือดแดงของ Nurse กล้วยก็จะกรอบ
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะ กรอบแล้วเกิดอะไรขึ้นก็มีการรั่วนะฮะหรือมีการรั่วของสารไขมันนะครับคือถ้ารั่วเข้าไปในจอประสาทตาแล้วเนี่ยฟิล์มที่สวยๆของ
อืม
Nurse กล้วยที่เคยแห้งสนิทเนี่ยมันก็มีการเปียกนะฮะมีสารไขมันไปเคลือบทำให้เปียกมีเม็ดเลือดแดงเข้าไปแทรกทำให้คนไข้ตามัว
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เลยเรียกว่าเบาหวานขึ้นตา
อืม
นะครับ แล้วเบาหวานขึ้นตาก็จะมีหลายๆระดับนะฮะตั้งแต่ระดับ
ค่ะ
แรกระดับปานกลางและระดับรุนแรง
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ ค่ะ ค่ะและผู้ป่วยโรคเบาหวานอย่าลืมเข้ามาตรวจสุขภาพตาของคุณอย่างน้อยปีละ 1-2 ครั้งนะคะเพื่อที่คุณจะได้มีสุขภาพตาที่ดีค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ info@samitivej.co.th นะคะหรือว่าถ้าหากคุณต้องการคุยกับ Lady Nurse โดยตรงติดต่อเราได้ที่ facebook.com/samitivejclub ค่ะสวัสดีค่ะ